หน้าอก
แต่งเติง
เต่งตึง
ค่ะ
ช่องคลอดกระชับผิวพรรณดูสดใส
ค่ะ นะคะ
สามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มฮอร์โมนทางเพศของเราได้ด้วยนะคุณผู้ชม
โอ้ยบางคนก็คือว่า30ปีนะคะก็คือว่าอารมณ์ทางเพศบ่ค่อยจะมีแล้วแม่นบ่ค่ะมีเมียเฒ่ากันแม่นบ่มีเมียเฒ่ากันแม่นบ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นล่ะค่ะจะรู้ว่านะคะคุณภรรยาของเฮานะคะเริ่มที่จะแบบว่ามีอารมณ์ทางเพศลดน้อยลงแต่ว่าถ้าเฮาเติมนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปเนี่ยเพิ่นก็จะแบบว่ามีอารมณ์ทางเพศนะคะคือคืนสู่สามากขึ้นกว่าเก่านั่นเองค่ะ
อืม <laughs> ใช่สามารถพิสูจน์ได้เลยคุณผู้ชมแค่อ่ะทานประมาณ10วันก็ได้ดูซิว่าคุณสามีของคุณเนี่ยจะกลับมาติดงอมแงมหลงไหลเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะ แม่นแล้วอย่างที่บอกค่ะดูแลภายในและก็ภายนอกพร้อมรับรองค่ะว่าคุณผู้ชายบ่หนีไปไหนอย่างแน่นอนค่ะเหตุงานเสร็จฝากกลับบ้านทันทีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะเรามาบอกโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมอยากจะบอกว่า1แพ็คมี30แคปซูลค่ะทานได้ประมาณ1เดือนราคาปกติอยู่ที่ 1,450 บาทค่ะและวันนี้นะคะเราภูมิใจเสนอเหลือเพียง950 บาทค่ะ
อ้าวโหนะคะตบมือตบมือค่ะเพราะว่าสิ่งที่ดีและคุ้มค่าขนาดนี้ค่ะคุณจับจองเป็นเจ้าของในราคาที่ถูกมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะพิเศษนะคะถ้าคุณโทรมานะคะภายใน20นาทีนี้เท่านั้นนะคะสิทธิพิเศษสำหรับเฉพาะคนที่ดูทีวีเท่านั้นด้วยนะพี่ติ๊กลด
ค่ะ
50% ในกล่องที่2นะคะก็คือ2กล่องเนี่ยเหลือเพียง
โอ้โห
1,425 บาทค่ะ
โอ้โหนะคะจริงๆแล้วนะคะสำหรับคนที่แบบว่างบหน่อยเนี่ยหารกับมูก็ได้เด้ซื้อ 2กล่องนะ
<laughs> ใช่ลองไปทานดูเราไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะให้คุณคิดว่าเรามานั่งพูดอะไรอย่างนี้แต่อยากให้คุณได้ทดลองกินทดลองใช้จริงๆแล้วก็จะได้เห็นผลถึงประสิทธิภาพของมัน
แม่นแล้ว ค่ะนะคะจะได้เว้าได้ว่ามันดีจริงจังใดนั่นเองค่ะและช่วงหน้านะคะยังมีสาระดีๆล้อกันอย่างแน่นอนผู้ใดที่อยากติดตามเราสองคนอย่าฝ่าเปลี่ยนช่องไปใส่ด้วยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่1แผงเท่านั้นรอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็น10กว่าวันจะเหลือแค่เพียง5วันนะคะจะไม่มีกระปิดกระปอยเลยนะคะอกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้น ก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ 2 อาทิตย์อะค่ะ มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลท์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง 1 แพ็คจากราคาปกติ 1,450 บาท เหลือเพียง 950 บาท พิเศษสุดหากโทรมาภายใน 20 นาทีนี้ รับโปรโมชั่นซื้อชิ้นที่ 2 ลด 50% สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะในช่วงสุดท้ายแบบนี้ค่ะพี่ติ๊ก
แม่นแล้วค่ะ
แล้วก็เบรกที่แล้วนะคะ เราพูดถึงช่องคลอดค่ะ อันนี้เราก็ยังพูดถึงช่องคลอดอยู่ค่ะ
แม่นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ครั้งที่แล้วเราพูดว่าทำไมจะต้องขมิบทำไมจะต้องรีแพร์แล้วเราก็บอกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมว่ามันมีวิธีที่ดีแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ง่ายกว่านั้นค่ะคุณผู้ชม
แม่นแล้ว ง่ายกว่านั้น แม่นแล้ว บ่จำเป็นต้องไปนั่งขมิบนะคะมือละแบบ300เทื่ออีกต่อไป6 เดือนถึงจะเห็นผลโอ้ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงเขาสามีแบบเปิดหนีไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและบ่ต้องไปเฮ็ดรีแพ้ให้เจ็บตัวและเป็นอันตรายต่อร่างกายของเขาอีกนะคะเพราะว่าน้องนัดมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นมาแนะนำ
สามีหนี ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นเองค่ะเพียวไลท์ค่ะซินเดียจากเพียวไลท์นะคะก็จะมาช่วยทำให้เราเนี่ยช่องคลอดกระชับเต่งตึงแถมยังปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเป็นมากๆเลยค่ะ
นั่นเองค่ะ อืม แม่แล้วค่ะและเข้าไปทำงานกับร่างกาย3อย่างนั่นก็คือ1ค่ะไปดึงฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูญเสียไปแล้วกลับคืนมาเฮ็ดให้เฮาสาวเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเป็นสาวขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะอย่างที่สองเลยค่ะก็ช่วยปรับสมดุลนะคะฮอร์โมนของเพศหญิงของเรานั่นเองค่ะ
และก็เสริมด้วยนะคะสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงประสิทธิภาพนั่นเองค่ะจึงเฮ็ดให้เฮานะคะกลับมาเป็นสาวอีกครั้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะรับรองค่ะผู้ใดได้ร้องเนี่ยโอ้ยติดอกติดใจกันอย่างแน่นอนค่ะน้องนัทค่ะ
ใช่ค่ะเราอยากให้พี่ติ๊กนะคะช่วยพูดถึงฮอร์โมนต่างๆของผู้หญิงหน่อยค่ะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนว่ามันแบบว่าทำอะไรกับผู้หญิงบ้างแล้วผู้หญิงทานเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างอยากให้อธิบายอีกนิดนึงค่ะพี่ติ๊ก
ค่ะถือว่าเป็นนะคะส่วนผสมรักหรือว่าหัวใจสำคัญของกล่องนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนะคะฮอร์โมนนะคะไอโซฟลาโวนหรือว่าจมูกถั่วเหลืองนั่นเองค่ะคือของเขาเนี่ยใส่สารสกัดจากจมูกถั่วเหลืองซึ่งมีค่ะไฟโตเอสโตรเจนหรือว่าไอโซฟลาโวนนะคะมีจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะมีจำนวนมากกว่าแป้งถั่วเหลืองถึง20เท่า
20 เท่า
ซึ่งตามท้องตลาดเพิ่นใส่แป้งถั่วเหลืองของเฮาใส่จมูกถั่วเหลืองของเฮาจึงมีความเข้มข้นกว่าของท้องตลาดถึง20เท่า
เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าบางยี่ห้อนะคะคุณผู้ชมสามารถไปอ่านข้างกล่องได้เลยค่ะว่า
นะคะ แม่นแล้วค่ะ
อาจจะใส่แป้งถั่วเหลืองจนเยอะเกินไปหรืออาจจะมีแป้งอย่างเดียวแต่คือที่พี่ติ๊กพูดใช่ที่พี่ติ๊กพูดว่าเป็นจมูกถั่วเหลืองเนี่ยคือมันสำคัญจริงๆแล้วมันได้สารสกัดจากจมูกถั่วเหลืองเยอะมากๆเลยทีเดียว
เฮ็ดให้แบบว่าเห็นผลซ่า ค่ะ แม่นแล้ว ค่ะนะคะและตัวนี้แหละค่ะจมูกถั่วเหลืองนี่นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่เฮ็ดให้ช่องคลอดของคุณผู้หญิงเฮากระชับเฮ็ดให้หน้าอกเต่งตึงฉะนั้นถ้าคุณต้องการสองสิ่งนี้เป็นสิ่งพิเศษคุณจะไปซื้อผลิตภัณฑ์อื่นที่เฮ็ดจากแป้งถั่วเหลืองก็คิดว่าเป็นปีก็จะเห็นผลหรือบ่ก็บ่รู้เช่นเดียวกันฉะนั้นนะคะเฮาต้องเลือกสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับเฮามากที่สุดมาดูแลเฮาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะส่วนผสมที่พี่ติ๊กพูดไปทั้งหมดนะคะก็เป็นส่วนผสมหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีช่องคลอดที่กระชับเต่งตึงก็คือเป็นการปรับสมดุลของเพศหญิงนั่นเองค่ะก็คือจะมีตังกุยสมุนไพรจีนไปทำงานปรับการทำงานนะคะปรับสมดุลแบบองค์รวมในตับไตปอดหัวใจแล้วก็ม้ามค่ะอีกทั้งนะคะยังช่วยบำรุงเลือดค่ะแก้อาการปวดท้องประจำเดือนนะคะแล้วก็แก้อาการวัยทองด้วยค่ะพี่ติ๊ก
แม่นแล้ว ค่ะ คือว่าสิ่งที่น้องนัดบอกมาคือมาเสริมในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงโดยเฉพาะ แต่ว่ายังมีอีก4ตัวที่เพิ่นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เสริมร่างกายในการต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
นั่นก็คือหนึ่งเลยเมล็ดฟักทอง
ค่ะ
สารสกัดจากเมล็ดฟักทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งค่ะอุดมไปด้วยสารแกมมาโทโคฟีรอลนั่นเองค่ะ ซึ่งสารตัวนี้ค่ะสามารถที่จะชะลอความแก่ได้ จึงเฮ็ดให้ผู้ที่กินเข้าไปนะคะ แก่ก็คือว่าแก่สาลงนะคะ
แก่น้อยลง
และคนที่แก่อยู่แล้วนะคะ
แก่ซ่าลง
ก็จะกลับมาเต่งตึงนั่นเอง
ใช่ใช่สามารถดูแบบว่าอ่อนกว่าวัยได้
แม่นแล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะและอย่างที่สองนะคะสารสกัดจากเปลือกสนค่ะก็จะลดการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติก็คือลดจุดด่างดำของเรานั่นเองพวกริ้วรอยอะไรจุดด่างดำก็จะเริ่มจางๆไปค่ะคุณผู้ชม
นะคะและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะคะโคเอนไซม์ Q10 นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะไปลดอัตราการเกิดริ้วรอยแห้งไว้นั่นเองค่ะ
อืม
จึงเทในผู้ที่บอกว่าใส่เป็นประจำนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยใส่โคเอนไซม์ Q10 ในการแบบรับประทานหรือว่าในการทาก็จะเห็นผลว่านะคะมันซอยได้ค่อนข้างแบบมากอะนะคะแต่ว่ามือนี้ถ้าคุณได้สิ่งหนึ่งที่มันสามารถรวมครบทุกอย่าง
ใช่ อืมอืมอืม ครอบคลุม
แม่นแล้วครอบคลุมทุกอ่ย่างในเรื่องปัญหาผู้หญิงเนี่ยคุณคิดว่ามันจะคุ้มค่าหรือบ่จำเป็นต้องไปกินยาแบบเป็นกำๆอันนี้ซอยลดจุดด่างดำอันนี้ซอยให้ขาวอันนี้ซอยให้ช่องคลอดกระชับอันนี้ซอยให้แบบหน้าอกเต่งตึงมันเยอะเกินไปนะ
ใช ใช่ อ่า เยอะเกินไปเนาะ บางทีมันเยอะเกินไปสารสกัดที่เราบอกมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้อีกอย่างสุดท้ายเลยค่ะก็คือวิตามินซีนั่นเองเอ้ยวิตามินอ e ค่ะคุณผู้ชมลดความเสื่อมของเซลล์ค่ะแล้วก็ทำให้แบบบำรุงชุ่มชื้นเต่งตึงอะไรเงี้ยดูกระชับมากขึ้น
ค่ะ โอ้โอ้นะคะนี่แหละค่ะที่สุดของส่วนผสมที่เขาให้คุณมาคนราคาอย่างแน่นอนเขาขอบอกเลยว่าแบบผลิตภัณฑ์อื่นบ่ได้ให้คุณมาขนาดนี้
ใช่ ใช่อยากจะบอกว่าวิอ่า ใช่ค่ะวิตามินทุกอย่างที่เราเอามารวมกันก็คือมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการจริงๆอย่างเช่นพวกคุณที่กินวิตามินซีวิตามินดีอะไรเงี้ยมันก็จะบำรุงเรื่องอื่นไปแต่สำหรับเรื่องผู้หญิงเนี่ยที่เราพูดสารสกัดทุกอย่างเนี่ยมันมาครอบคลุมอยู่ในตัวซินเดียตัวเดียวเลยค่ะพี่ติ๊ก
ค่ะ แม่แล้วค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าบ่จำเป็นต้องไปนั่งขมิบโอ้ยตายนะคะตอนนี้ก็ขมิบอยู่
ไปนั่งขมิบไปรอคุณหมอทำรีแพร์นู่นนี่นั่นน่ากลัวเนาะ
แม่แล้ว บ่ต้องจำเป็นนะคะต้องไปเฮ็ดขนาดนั้นเลยเพราะว่าสิ่งเรานี่อาจจะเฮ็ดให้คุณผู้ชมนะคะแบบว่าอย่างเช่นขมิบอาจจะเฮ็ดแบบว่ามันเห็นผลซ่า
ใช่มันเห็นผลช้า
นะคะตั้ง 6 เดือนนะ
แล้วคงไม่มีใครแบบว่างจนมานั่งแบบว่าขมิบวันละ300ครั้งอะไรอย่างนี้หรอกมั้ง
แม่แล้วค่ะแม่แล้วและบ่จำเป็นต้องไปรีแพ้อีกต่อไปเพราะว่ามือนี้ค่ะมีทางเลือกที่ดีให้คุณแล้วและขอบอกค่ะว่าทานง่ายได้มากเลยแค่1เม็ดก่อนนอนเท่านั้น
<laughs> อ่านี่เลยคุณผู้ชม
10 มื้อเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะกล่องหนึ่งมี30แคปซูลค่ะทานใน1เดือนนั่นเองค่ะผู้ใดที่อยากเป็นเจ้าของอยากสวยอยากเป็นสาว 2,000 ปีด้วยวิธีง่ายๆบ่ต้องเจ็บตัวเปล่าโทรกันเข้ามาตามเบอร์ที่คุณอยู่หน้าจอเลยค่ะ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงนะคะอยากจะพิสูจน์ค่ะสามารถแบบ คืองดการมีเพศสัมพันธ์ไป 10 วันได้เลยแล้วลองทานอัน้เนี้ย10
โอ
วัน ดูซิว่าคุณผู้ชายของคุณจะทักหรือเปล่า เราท้าให้คุณลองเลยค่ะ
ปัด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 แถวนี้นะคะมีผู้ใดสนใจปะคะ
มีผู้ใดสนใจไหมคะ สามารถซื้อไปให้ผู้หญิงลองทานแล้วแบบต้องงด
<laughs>
10 วันนะคะต้องห้ามใจตัวเองเอาไว้นะคะ 10 วันค่ะแล้วก็ลองอีกทีนึงเลยค่ะ
อื มนะคะรับรองค่ะโอ้โห
แล้วจะรู้ว่าช่องคลอดกระชับแน่นอน
นะคะนึกว่าแบบว่าเจอกันเทื่อแรก
<laughs> อ่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อยากจะรู้โปรโมชั่นในครั้งสุดท้ายในเบรกสุดท้ายของเราแล้วค่ะอ่ะหนึ่งกล่องค่ะมี 30 แคปซูลก็ทานได้ประมาณ
แม่นแล้ว
1 เดือนนั่นเองค่ะ จากราคาปกติอยู่ที่ 1,450 บาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง 950 บาทค่ะ
โอ้โอ้โอ้นะคะราคาถึงมากๆเลยกับส่วนผสมที่ให้คุณมาขนาดนี้นะคะและยังบ่เบิดเท่านั้นแม่นบ่คะน้องนัทคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดค่ะหากโทรมาภายใน 20 นาทีนี้นะคะ ลดไปเลยกล่องที่ 2-50% ด้วยกันค่ะ 2 กล่องเหลือเพียง 1,425 บาทค่ะ
เอ อนะคะคุณผู้ชมค่ะผู้ใดที่อยากจับจองเป็นเจ้าของหรือว่าส่งมอบต่อความสุขนี้ให้กับคนที่คุณฮักนะคะโทรเข้ามาเลยค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะรับรองค่ะว่าเหตุคือจังคุณนัทเนี่ยประทับใจมากเลย10 มื้อค่ะอดไว้ซะก่อนอดไว้อดไว้นะคะแล้วก็กินนะคะแล้วก็มื้อวันที่11นี่มาพอกันกับสามีนะคะเบิ่งซิเพิ่นจะทักหรือบ่ว่าเฮาไปเฮ็ดอีหยังมาอันนี้เป็นแบบว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกัน
โทรมาเลย <laughs> ใช่ค่ะ อดไว้ค่ะ และรับรองค่ะว่าทุกๆวันนะคะเราจะมาพบทริคดีๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
สาระน่ารู้ทางด้านความสวยความงาม แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ รับรองค่ะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแน่นอน ถ้ามาพบกับพวกเราสองคนแบบนี้นะคะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในทุกๆวันกับรายการเพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยรวยเสน่ห์ค่ะ สวัสดีค่ะ